พอมาร์กบอกว่าคุณย่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว มิโยโกะ โอกิเตมิโกจัง
まだ1個しか食べてないじゃん。まだ2個食べてないじゃん。
一個だけじゃんให้ดูฟันก่อน จำใจต้องทิ้งของคุณย่าเพราะว่ามันเยอะมากๆ เนี่ยดูสิกะทิเหรอเนี่ย กะทิหรือน้ำมะพร้าวเนี่ย หรือว่า กะทิผสมน้ำ นี่ก็คือแกงกะหรี่ ชนกัน <laughs> อันนี้เป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่น อันนี้ก็คือแกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทอง แม่บ้านของแม่พวกเดียวก็ตื่นขึ้นมาซักผ้าแต่เช้าเลย ทำความสะอาดอ่างอาบน้ำ ทำความสะอาดอ่างล้างหน้า เนียบไปเลย
いい旦那さんもらってよかったな。本当に。
<laughs> โอกุซังนะเนี่ย
よかったな。
โอกุซังนะเนี่ย โชคดีของแม่มะเกลียว ส่วนมิโยโกจังของเราก็ยังนอนอยู่ เมื่อคืนก็ไม่หลับไม่นอน ตื่นมาตีสองตีสามจะออกจากบ้าน มานอนเอาตอนเช้านี่แหละ ปลุกไม่ตื่นเมื่อกี้แม่บอกเรียกมาปลุกแล้วไม่ตื่น มิโยโกจัง มิโยโกจัง โอ้ย อาซาดายโย อาซาดายโย โอ้ย โอ้ย อาซาดายโย มิโยโกะ ปล่อยให้นอนไปก่อน ปักเดียวก็ YouTube แต่เช้าเลย เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ ใส่แต่ชุดกางเกงในนี่แหละ มีอย่างหนึ่งที่แม่บ้านทำคนเดียวไม่ทำคือการทำความสะอาดดู แม่บอกให้เก็บไม่เคยเก็บเลยเนี่ยอันนี้คือมุมของเธอเลยนะเนี่ย มุมของผมอะ พอแม่บอกให้เก็บก็งอน บอกฉันทำงานอย่างอื่นหนักแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย นี่ตื่นแล้วเนี่ย แต่พอเราไปทักนะก็จะแกล้งรับอีก โอบาจัง มาดาเนเตโดเนาะ โอ้ย โอกิเตมิโยโกะแกล้งหลับตา แกล้งหลับตา มิโยโกะ โอกิเตมิโกจัง เอ๊ะ あなた誰？あなた誰？みよこちゃんじゃないの？
あなたは誰？おい、あなたは誰？注意注意。ブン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 。え、席の席出るの？お腹空いてないの？ご飯食べる？ん？ご飯食べる？どこ悪いある？あっちよ。あっちよ。大丈夫？ん？大丈夫？ん？なんで寝てるの？おばあちゃん。みよこおばあちゃん。みよこおばあちゃん。なんで起きないの？เดี๋ยวมาチューして。
おばあちゃん。
<laughs> チューして。
やだ。
チューして。
やだ。
大丈夫かな、みよこ。みよこちゃん。ไม่ตอบ
両方は動くよな、手は。手握って。さっきこっちは自分でかけてた。
熱いの？
自分でやってた。
本当？
置いといて。
ไม่ยอมพูดด้วย ตากระพริบกระพริบ ไม่กระดุกกระดิก กระดุกกระดิก แต่นิ้วกระดุกกระดิกอยู่นะ เป็นอะไรเนาะ พ่อมาก็ไม่คุยด้วย เดี๋ยวจังก็ไม่คุยด้วย
直進のはずなのに大きく左に切り、右に切り直して、なぜこのような現象が起きるのか。
พ่อมามางอย่า
แม่บายมาเย
まだまだ話しない。
うん。でもどいてって寝るから、I sit here, so つったらこっち。
งอนอะไรเนาะมิโยโกะจัง
よいしょ。よし。よし。俺、ちょっと一回行くから、お母さんまたこっち来ていいよ。こっち動いていいよ。
ตะกี้ ตะกี้พ่อมาบอกว่า
いいよ、こっち動いて。
<laughs> ทำเหมือน <laughs> ที่เคยเป็นอาการแบบนี้ที่เราคือบอกว่าคุณย่าแกล้งตายอ่ะอาการเดียวกันเลย คือแบบ ไม่ขยับเขยื้อนไม่เนี่ยแต่ก็รู้ตัวนะตื่นนะกระปิบกระปิบตาอยู่ แต่ไม่คุยไม่พูดไม่อะไรพอมาร์คบอกว่าคุณย่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว 大丈夫大丈夫
うん、大丈夫です。すいませんね。
ฮะお腹空いたない
つかない。何もしないからつかないんだよ。寝てばっかり。いいから。
โอ้ยโล่งใจกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งพ่อบอกให้
ラビッツがファンに感謝を込めてイベントを開催。天海祐希さんの可愛いエピソードをお願いします。
可愛いエピソード。
เปลี่ยนเสื้อผ้า จะพาย่าไปช้อปปิ้งด้วย วันนี้จะให้พ่อพาไปตลาด พ่อบอกว่าแม่ไม่ต้องไปก็ได้แต่ว่าแม่อยากไป
ไปよ。
เพราะว่าเวลาพ่อไปพ่อก็ซื้อแต่สิ่งที่พ่ออยากซื้อ สิ่งที่แม่อยากซื้อไม่ได้ซื้อ แล้วก็ไปตลาดกัน
แม่บอยมาเย
3 คน
休みか。
休みてない。あー、なし。1個200円。จูงกันไป
いいじゃん。
うん。
させてよ。
ผักก็แพงนะเนี่ย ผักบุ้งรอกินของเราดีกว่า
買ってもいいけど。
買って、うん。これない、あまりないでしょ、白いの方。มาเจอข้าวสารถูก 1,900 ตกใจหมดเลย ตอนนี้คือหาราคานี้ยากมาก มันเป็นข้าวสารผสม แต่ว่าพอเราดูแล้วทุกท่าน มันไม่ค่อยมีข้าวเหนียวผสมเท่าไหร่นะ เนี่ยถ้าเกิดมีข้าวเหนียวผสมเยอะมันจะขาว แต่นี่มันไม่ค่อยขาวอะ ถือว่าใช้ได้เลย เอาไป1ถุง
アイスまだ1個しか食べてないじゃん。まだ2個食べてないじゃん。
一個だけじゃん。
なんで？ママが歯取れたから3個って言ってる。
知らない。
ダメダメダメ
何言ったの？
ダメダメダメ
言ってないよ、私。แม่ไม่เคยพูดเลย
ダメダメダメ。言ったことを繰り返すんじゃない。
ให้ดูฟันก่อน ให้ดูฟันก่อน <laughs> ฟันหลุดละสองซี่
ダメダメ。
ตัวโตสูงมากเลยเรียวจังอะ
脳みその中がやめろ。
今何センチเรียวจัง 見せて。今何センチ？
歩くをやめて。谷ネギ谷
มา อยู่ตรงนี้ก่อนเร็ว
半端なくなるそけらね。
อ่ะเร็วเร็ว
Das ist
เอาขาให้ชิดตรงนี้ นะจังขาชิดตรงนี้ใช่ โอ้130แล้วละจังลูก129 130แล้ว จำใจต้องทิ้งของคุณย่าเพราะว่ามันเยอะมากๆถ้วยชามอย่างที่บอกนะคุณย่าชอบทำกับข้าวนะ แล้วก็เนาะอยู่มาจนแบบ70-80 ปีเนาะ ถ้วยชามมันก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาไอ้ที่เราซื้อใหม่ก็มี อันนี้ที่เราซื้อใหม่พวกนี้นะคะที่เราซื้อใหม่ นี่ ที่เหลือคือของคุณย่าหมดเลย แล้วก็นี่ของที่เราจะต้องทิ้ง คือเราไม่ได้ใช้เลยอะแล้ว กลัวว่าตู้มันจะถล่มทุกท่าน กลัวตู้มันถล่มก็เลยจะต้อง เอาไปทิ้งบ้าง เสียดายอะบางอันก็แบบอันนี้คือพ่อมาร์คเลือกทิ้งนะเนี่ยคือแม่ตัดสินใจเองไม่ได้หรอกเนี่ย เสียดายอะแม่นี่แม่ไม่ทิ้งหรอกแม่จะเก็บไว้ ถ้วยชาเนี่ยสวยดีออก พ่อมาร์คนี่ไม่รู้จักของสวยงามเลย แพงด้วยนะเนี่ย เนี่ย <laughs> ใช่แม่ทิ้งอะแม่ไม่กล้าทิ้งหรอกอย่างเงี้ย แต่อย่างพวกอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้เลยเนี่ยแก้วไวน์เล็กๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้เลย เนี่ยแก้วชาพวกเนี้ย ไม่ได้ใช้เลย เนี่ยอย่างอันเนี้ย เนี่ยอย่างสวยเลยเนี่ยแล้วก็มีฝาด้วยนะมันจะมีฝาของมันอยู่เนี่ยมันเป็นเซตแบบนี้ทุกท่าน เซตชาแบบเนี้ย พอมาเก็บทิ้งอ่ะ เสียดายน่ารักอย่างเงี้ยเผื่อแบบมีแบบพวกมาบ้านเนาะ เยอะเลยอ่ะ ที่ต้องทิ้งอ่ะ อันนี้ก็คือที่จะเก็บไว้แต่ต้องจัดเรียงเข้าตู้ใหม่ นี่ สิ่งที่ต้องทิ้งจำใจต้องทิ้ง กับข้าวของเราในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าบ้านเราเป็นบ้านที่ เป็นแบบครอบครัวไทยญี่ปุ่นที่บางทีคนญี่ปุ่นก็กินอาหารไทยได้บางทีก็กินไม่ได้เพราะว่าบ้านนี้ ไม่กินอาหารเผ็ดแต่วันนี้แม่อยากจะกินแกงเผ็ดเพราะว่ามันมีไก่อยู่1แพ็ค นี่ค่ะ มีไก่อยู่1แพ็ค ก็เลยแบ่งกันคนละครึ่งแล้วกันมันมี2ชิ้นนะคะเป็นสะโพกไก่ที่แยก เขาเรียกว่าอะไรแยกกระดูกออกแล้ว แม่ก็จะแกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทอง ส่วนของคนญี่ปุ่นนั้นแม่ก็จะแกงกะหรี่ไก่เป็นแกงกะหรี่ไก่ครั้งแรกนะปกติจะแกงแต่หมูแต่เนื้อแต่วันนี้แกงกะหรี่ไก่ ก็มีแกงกะหรี่ก็ต้องมี มันฝรั่งแครอท หัวหอมใหญ่ ส่วนของเรา ก็มีกะทิแล้วก็มีฟักทอง ก็ทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะแกงไม่เยอะนะคะเพราะว่าไก่มันมีแค่ ชิ้นเดียว เราก็มาเริ่มทำแกงกะหรี่ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึง นิดเดียว เจอหอมทีไรแม่ก็น้ำตาแตกทุกทีเลย หอมสุกนิดนึงแล้วก็เอาผักอย่างอื่นลงไป ผัดด้วยนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งหอมมันก็ใสขึ้นเราก็เอาไก่ลงไปผัดด้วยเลย เนื้อเราอาจจะน้อยกว่าผักนะรอบนี้ น้ำใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็พอนะคะ ปิดฝาตุ๋นไปให้มันเปื่อยก่อนแล้วค่อยใส่ คาเรลู เราก็มาทำแกงเผ็ดของเราก่อน เราก็มาเริ่มทำแกงไก่ของเรา โดยแม่เดียวก็จะใช้พริกแกงเผ็ด
แม่บอยมาเลย
อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ กะทิอันนี้ก็เป็นกะทิที่แบบยี่ห้อของ ซุปเปอร์เกียวมุทุกท่าน อาจจะแบบไม่ค่อยนั่นเห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยดูสิกะทิเหรอเนี่ย กะทิหรือน้ำมะพร้าวเนี่ย หรือว่า กะทิผสมน้ำ เห็นว่ามันถูก มันก็ไม่ถูกนะ 198 เยนอะ ก็เลยซื้อมา ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่านะคะ อย่างที่ทราบกันแม่เกลียวก็ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ โคโคนัทมิลค์วาสัน หอมกลิ่นพริกแกงแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้กลิ่นกะทิเลย <laughs> โอ้ย เสียใจ ดูดิ น้ำอ่ะ กะทิเหรอเนี่ย มัน make in ที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า make in Thailand มันคง make in ญี่ปุ่นนะมั้งทุกท่าน มะพร้าวญี่ปุ่น มันก็เลยเป็นแบบนี้ มันบ่ใช่ แต่มันมันมากเลยทุกท่านไม่รู้มันมันอะไร มันมันเหมือนกับน้ำมันหมูเลยอ่ะ ส่วนอันนี้ของเราก็ เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกให้มันเปื่อยอีกนิดนึงแล้วเขาเอาก้อนกะหรี่ก้อนใส่ เราก็เอา ฟักทอง เอาฟักทองใส่ลงไป ฟักทองหรือคาโบชะ แล้วเราก็ต้มให้ฟักทองมันสุกก่อนนะคะ พอดีแม่เรียวไม่ได้เอาฟักทองไปนึ่งก่อน We going up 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 หม้อแกงกะหรี่ได้แล้ว แล้วก็ ปิดไฟก่อนเลย ปิดไฟแล้วก็ คนให้กะหรี่ก้อนมันละลาย แต่คิดว่าน่าต้องใส่อีก พอกะหรี่ก้อนเรามันละลายแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟ ตุ๋นไปอีก 5 นาทีนะคะ ส่วนแม่บักเรียวนะคะ ชอบให้แกงกะหรี่ของเราออกรสหวานนิดนึง แม่บักเรียวชอบให้แกงกะหรี่มันออกรสหวานนิดนึงนะคะ ก็จะใส่น้ำผึ้งลงไป ใส่น้ำผึ้งลงไปเล็กน้อย ให้มันหวานแบบแปร่มแปร่ม เป็นครั้งแรกที่แกงกะหรี่ไก่นะคะ แม่เราก็รู้สึกได้เลยว่า มันจะแบบ ชิมก่อน รู้สึกได้เลยว่ามันจะแบบ มันไม่เหมือนแกงกะหรี่หมูอ่ะ มันไม่หวาน มันไม่แบบ มันไม่อร่อย ใส่นมไปนิดนึงดีกว่า ใส่นมลงไปนิดนึง ใส่นมอีกช้อนนึง มันไม่ละมุนเหมือนแกงหมูอ่ะ แกงไก่อ่ะ เดี๋ยวเราก็รอหม้อร้อนแล้วก็ตุ๋นมันไปอีก 5 นาทีนะคะ ระหว่างนั้นเราก็จะมาดูหม้อของเรา ฟักทองของเราก็สุกได้ที่แล้ว แม่เรียวไม่รู้จริงๆว่าเราควรจะต้องปรุงก่อน แม่เรียวขอเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลานิดนึง น้ำปลา1ช้อน คือไม่ได้เติมผงนัวหรือว่าอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพริกแกงรู้สึกว่าพริกแกงมันจะนัวของเขาอยู่แล้ว ใส่ใบมะกรูดลงไป เร็วๆใส่แค่นี้นะคะ ไม่ใส่พริกเพิ่มเพราะว่า เดี๋ยวพริกจะใส่โรยหน้ากลัวคุณย่าแบบอยากจะกินด้วยอะไรเงี้ย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แกง เผ็ดไก่ของเรา นี่ก็คือแกงกะหรี่ ชนกัน <laughs> อันนี้เป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แกงกะหรี่ญี่ปุ่น แกงกะหรี่ไก่ญี่ปุ่น นี่ค่ะทุกท่าน นี่ อันนี้ก็คือแกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทอง มันอาจจะดูเละเพราะว่าฟักทองญี่ปุ่นมันจะเละง่ายนะคะทุกท่าน แล้วก็เราไม่ได้แช่น้ำปูนด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเละแบบนี้คือโอเคเลย เพราะว่ากะทิของเรามันไม่มัน อันนี้มันอร่อยเพราะว่ามันได้ความมันจากฟักทองทุกท่าน อร่อยมาก นี่ 2หม้อเลยวันนี้ กะหรี่ไทยกับกะหรี่ญี่ปุ่น กะหรี่ชนกัน บักเลียวก็ แม่ให้ชิมรอบเดียวนี่คือมาตักชิมรอบที่3แล้วเนี่ย จะชิมให้อิ่มเลยใช่ไหมครับ โออิชิเนาะ
うん。
โออิชิดงไรโออิชิ เอ๊ะยา <laughs> แม่ก็วันนี้ง่ายๆแล้วกัน
わあ、本物。
ทำเป็นจานไข่จานมันราดไปเลย มีสลัดดะให้พ่อด้วย ให้โอโตซังโอบาจัง
お父さん、
うん。
ちょっと音を大きくして。カメラ動画撮る。
き
30ぐらいでいい。
これヒッチハイク禁止だね。
何？
ヒッチハイク禁止。
มีของบักเลียว ให้เดียวมา
いやー、3ヶ月。
ちょっと言うと
3ヶ月。
1で言うと
わかんない。2ヶ月。
แม่บายมาเย่これで
อาจจะมีคนได้กินฝ่ามืออรหันต์นะวันเนี้ย
これ何？
空き家。
空き家がどうしたの？
空き家が今問題になってんじゃん。年取って死んじゃったら、その後住む人いなくなっちゃってるでしょ。だから大変なんだよ。
じゃあもしさ、その持ち主が何回も100年も経っても探せなかったらどうするの？
พอกินได้ครึ่งหนึ่งแล้วลูกยังไม่เริ่มเลย
誰が取得、相続したかが書かれており、所有者の名前と住所を知る
ก่อนที่แม่จะเป็นยักษ์รีบๆกิน
しかし
登記簿を見ると、この登記簿に登録されている住所がですね、こちらのお住まいの住所になっているので、これ以上追っかけることができない状態ですね。
所有者の住所が空き家の住所になっていた。
笑えるほどに。
現住所がわからないため、接触することが難しいと葛生氏は言う。
なぜ動いているのか不思議ですけども、考えられるのは、例えばご兄弟で相続して、どちらか実家をそのままにして。
おいしいばあちゃん。
ボーボーだったでしょ。
火移っちゃったらどうする？
いや、大変だよ。例えばうちがりょうちゃんのせいでこれなんか電源入れっぱなしで充電して火事になっちゃったとするじゃん。でうち燃えたとするでしょ。
でもしまたその隣の人に移して、それがどんどん繰り返したらさ、知らない人も全員巻き込んじゃう。
そうだよ、死んじゃったりとか。
โอ้ยโกหังเร็วๆ
แต่ละมื้อแต่ละ day กว่าลูกจะกินข้าวได้ แม่ก็แทบจะแปลงร่างเป็นนางยักษ์ค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศโต๊ะอาหารของบ้านอันโดะนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนชอบก็อย่าลืม <laughs> ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับครอบครัวอันโดะด้วยนะคะ วันนี้ก็จัดให้ไป2แกงค่ะ ถูกใจคนไทยด้วยคนญี่ปุ่นด้วยนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ อยากกินอะไรก็จัดให้ค่ะ เอาไว้มาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะมีเมนูอะไรมาเสนอค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
こういうやつ、歯を固めるやつ、ネジとかを固めるやつ、それを歯にグッギューンって。
นั่งเถอะลูกเอ้ย กินข้าวเถอะลูกเอ้ย
どうだったら交換して。
เอาข้าวเข้าปากได้แล้วลูก
うん。